เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ เวลาที่แม่อยู่บ้านกับลูกนะคะ ก็จะเอาลูกเข้าเต้านะ แล้วก็เวลาที่คุณแม่เนี่ยไปทำงานนะคะ คุณแม่ก็จะปั๊มนมนะคะ ใส่เป็นขวดนมไว้นะคะ แล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านนะคะ ก็จะเอานมแม่นะคะที่อยู่ในขวดนะคะ มาป้อนให้ลูกกินนะคะ ทีนี้ลูกอายุ หก เดือนแล้วค่ะแม่โบจำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนขนาดไซส์ของจุกนมหรือเปล่าคะ เออ นั่นสินะ อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปคุยเรื่องนี้กันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ รบกวนคุณแม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids ของแม่โบด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ที่เพจแม่โบวี่ Happy World ด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ทั้งหลายสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแม่โบนะคะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็สามารถพบกับแม่โบได้ที่เพจแม่โบวี่ Happy World จากคำถามที่คุณแม่ถามมาเนาะว่าคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เวลาที่คุณแม่อยู่กับลูกคุณแม่ก็เอาลูกเข้าเต้านะคะ แล้วก็เวลาที่คุณแม่ไปทำงานคุณแม่ก็จะปั๊มนมนะคะ ใส่ขวดมาให้ลูกทานนะ ทีนี้ลูกของคุณแม่อายุ หก เดือนแล้ว คุณแม่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนขนาดไซส์ของจุกนมหรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนไซส์ขนาดจุกนมเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคุณแม่นะควรที่จะใช้จุกนมไซส์ที่เล็กที่สุดต่อค่ะ เพราะว่าถ้าหากคุณแม่นะคะ เปลี่ยนขนาดไซส์ของจุกนมเป็นขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะ จะทำให้นมที่อยู่ในขวดนมเนี่ยค่ะไหลเร็วมากขึ้น จะยิ่งไม่เป็นผลดีนะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยการดูดขวดนมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดูดง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่ขวดนมเข้าปากลูก ลูกออกแรงดูดนิดนึงนะคะ น้ำนมจากขวดก็ไหลพุ่งเข้าปากลูกแล้ว แล้วยิ่งมาเจอความเร็วของน้ำนมแม่ที่ไหลออกมาจากจุกนมที่มีไซส์ขนาดที่ใหญ่มากขึ้น นมที่อยู่ในขวดไหลแรงแล้วก็ไหลเร็วเข้าปากลูกนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยไม่ยอมเข้าเต้าแม่อีกต่อไปเลยก็ได้